ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ติดตามผมมาถึง คลิปสุดท้ายนะครับของวันที่ 7 ของการฉีกขาให้สำเร็จภายใน 7 วันนะครับคลิปนี้นะครับก็ เป็นครั้งนี้นะครับ ถ้ารวมทั้งหมด 7 วันก็เป็นครั้งที่ 14 นะครับถ้าใครทำครบแม้กระทั่งในวันที่ผมไม่ได้มานะครับวันที่ 5 ตอนเย็นวันที่ 6 ตอนเช้าวันที่ 6 ตอนเย็นนะครับแต่ก็ยังทำตามที่คลิปที่เราได้ลงไว้แล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีท่านนะครับที่ท่านได้ทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าตัวผมนะครับ จะไม่ได้มาผมก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับเพราะผมได้ใช้เวลาว่างนะครับจากเวลาที่พระนั้นได้ทำนะครับ ของวันที่5ตอนเย็นผมก็ได้ทำนะครับผมได้ทำชดเชยของวันที่6ตอนเช้าก็ได้ทำชดเชยในระหว่างวันแล้วก็ตอนเย็นผมก็ได้ชดเชยในระหว่าง ครับดังนั้นนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สุดท้ายของการ ฉีกขานะให้สำเร็จภายใน 7 วันนะครับแล้วก็ผมจะมาบอกผลประโยชน์ที่ได้รับที่มีผลต่อมนุษย์นะครับที่ผมติดค้างไว้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมครูหนึ่งยิมนาสติกนะครับพบกับผมนะครับ ในเย็นวันที่ครั้งที่ 7 ของการฉีกขาให้สำเร็จครั้งนึงนะครับก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายเลยนะครับของการฉีกขาให้สำเร็จภายใน 7 วันนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมติดค้างท่านมันก็คือนะครับ ประโยชน์ที่มนุษย์จะได้รับจากการฉีกขานะครับหรือผลที่เกิดนะครับ ผลที่เกิดจากมนุษย์นะครับการฉีกขานะที่มีผลต่อมนุษย์ มีจริงหรือมียังไงบ้างเดี๋ยวเราไป ดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับอย่าลืมประเด็นนะครับว่า สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดก็คือการฉีกขาให้ได้ภายใน 7 วันเคล็ดลับก็คือตอนเช้านะครับสิ่งที่ผมจะพูดถึงในตอนนี้คือประโยชน์ที่พวกเราจะได้รับจากการฉีกขาที่มีผลต่อชีวิตมนุษย์นะครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้ถึงความหมายของร่างกายก่อนนะครับ ร่างกายนะครับหมายถึงชีวิตนะครับก็คือหมายความว่าไงครับหมายความว่า ชีวิตหรือ วิญญาณที่จะมี ชีวิตอยู่ขึ้นมาได้นะครับก็ต้องมีร่างกายเป็นองค์ประกอบให้มีชีวิตอยู่นะครับชีวิตนะครับต่อไปชีวิตนะครับชีวิตก็คืออายุนะครับอายุนะครับการที่จะมีอายุนะครับที่ชีวิตจะมีอายุอยู่นะครับอย่างแข็งแรงและมีความสุขได้นะครับ ก็คืออายุยืนนะครับการที่จะอายุจะยืนได้ก็คือต้องมีร่างกายนะครับที่มีสุขภาพแข็งแรงครับ ทีนี้ ร่างกายนะครับก็ หมายถึง สิ่งที่ร่างกายต้องการคือสุขภาพนะครับสุขภาพ ที่นะครับร่างกายสุขภาพต้องการอะไรสุขภาพที่เราจะได้มานะครับต้องการการออกกำลังกายนะครับ ทีนี้นะครับการออกกำลังกายที่จะทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ถึงประสาทส่วนลึก มากที่สุดก็คือการฉีกขาหรือที่ชาวต่างชาตินะครับ พูดกันว่า stretching นั่นเองนะครับการฉีกขาที่มีประสิทธิภาพได้ผล ดีที่สุดคือการฉีกขาในตอนเช้านะครับพอมองเห็นภาพกันแล้วนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยที่พูดมานะมันเกี่ยวโยงกันยังไงนะครับเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงนะครับ สามารถที่จะ สอบถามใต้คลิปได้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถามคำถามเพิ่มเติมได้นะครับคนไหนที่ทำแล้วนะครับทำอยู่แล้วหรือทำมานานแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านจะอายุยืนยาวแข็งแรงและไม่มีโรคภัยไข้เจ็บยาวนานนะครับส่วนใครที่ยังไม่ทำที่ทำตอนนี้เลยนะครับยังทันครับยังไม่สายแล้วสามารถย้อนกลับไปทำตามนะครับอีก6วันที่ผ่านมาได้เลยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็น ปัจจัยที่เป็นประโยชน์นะครับที่มีผลต่อเชื่อมกันนะครับจะมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกหลายๆอย่างนะครับ ในส่วนของผมนั้นนะ ที่พูดถึงก็คือนะครับพูดถึงประโยชน์ที่เป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องกับการฉีกขาแขนงเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นเลยนะครับดังนั้นก็ขอ ให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับและก็ผมพูดถึงปัจจัยนะครับ ของการฉีกขาที่มีผลต่อชีวิตมนุษย์นะครับ ยังไม่ได้พูดถึงการกินการนอนพูดเพราะเรื่องนี้ดังนั้นอย่าเอาไปเกี่ยวข้องกันนะครับครับผมต่อไปเราก็จะเป็นการ ฉีกขานะครับโดยผมจะเน้นนะครับช่วงสุดท้ายไล่จากยืนลงมานั่งครับแล้วก็ ฉีกขาไป โอเคครับเราไปเจอกันเลยครับ โอเคนะครับทีนี้ เรามาเริ่มจากการยืนเลยกันเลยนะครับก็เมื่อเราบริหารร่างกายเสร็จแล้วนะครับเราอาจจะ มีการจ็อกกิ้งนิดหน่อยหรือนิดหน่อยนะครับในช่วงตอนเย็นแล้วก็มาแยกขาฉีกขาอย่างไรครับก็หลังจากที่เรานะครับบริหารร่างกายเสร็จแล้วนะครับก็นะครับเราก็ทำหน่อยนะครับ ครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 2 3 ครับ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 2 3 ครับ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 5 7 8 9 30นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 25 26 8 9 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 4 15 16 17 18 9 30ครับ ครับเริ่มไล่ลงมานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5ครับกดลงนะครับแตะออก ครับ6 7 8 9 20 21 22 23 4 5 6 7 8 9 30ครับไปซ้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30ครับหันนะครับ ครับ งอตึงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะครับ ยืดออกไปครับ แขนอยู่ข้างในขาอยู่ข้างนอกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 9 20 11 22 23 4 5 26 8 9 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 8 9 20 22 23 4 5 6 8 9 30ครับ ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 7 8 9 20 2 3 4 5 8 9 30อย่าลืมนะครับท่านที่ไปทำเองนะครับ ต้องไม่นับไปอย่างนี้นะครับ นับช้าๆนะครับแต่ผมรีบปิดคลิปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 9 ถ้าได้เยอะแล้วนะครับต้องการที่จะ ให้ตรงนี้ลงไปเยอะๆนะครับ ให้กดด้วยตัวเองด้วยการแอนไปข้างหลังอย่างนี้นะครับเหมือนที่ทำเมื่อเช้าครับ1 2 3 4 5อย่างนี้นะครับ นับ60ช้านะครับ โอเคครับต่อไป ต่อไปขอเพิ่มท่านะครับที่ยังไม่เคยทำเลยให้ดูเลยครับแต่ก็น่าจะทำนานแล้วแต่บางครั้ง ผู้สูงอายุก็อาจจะทำยากนิดนึงเพราะว่าเส้นตึงเส้นยึดมากนะครับการพับลงไปก็อาจจะมี ความเจ็บเล็กน้อยนะครับนิดหน่อยนะครับดังนั้นถ้าเราได้ ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะครับก็ ถ้ารู้สึกว่าทำได้ก็ทำเลยนะครับจะช่วย เรื่องกระดูก สลักเพชรข้างหลังเนี่ยครับดึง จะได้ไม่เป็นความพลาดกัน ดีครับค่อยๆลงไปครับผมครับเพียบเลยแหละครับเหมือนทุกวันแต่ว่านอนลงไปเลยครับ นะครับเห็นไหมครับจะยกขึ้นนิดนึงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 พับไปด้วยสามารถกดไปนี้แบบนี้ได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 2 3 4 5 แล้วก็สองข้างครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถึงมากเลยครับ ยืดตรงนี้ ยืดมากครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นท่านะครับนั่ง เหยียดขาครับ อ๋อ ท่านี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 5 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 9 30 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 2 3 9 30แคบลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20 21 22 23 24 25 26 7 9 30 แล้วก็ขาชิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 9 10 9 30โอเคครับ เดี๋ยวอีก3ท่านี้นะครับ นำทำไปพร้อมกันนะครับ เราจะนับ60นะครับเพื่อ ให้เป็นตัวอย่างนะครับว่า จริงๆแล้วเขานับกันขนาดนี้นะครับแบบนี้นะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ผลสำเร็จไปนะครับก็คือเอาความเชื่อช่วยนั่นเองนะครับเข้าฟันมาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 8 9 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60นี่นะครับอย่างนี้นะครับ ท่านก็ทำเองได้เลยนะครับหลังจากนี้นะครับ เชิญครับ อย่าหมุนเข้าไปนี้นะครับขาด้านนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 9 3 3 1 3 2 3 3 4 5 9 4 1 2 3 4 5 9 5 5 1 5 2 5 3 5 4 5 9 เปลี่ยนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 3 2 5 1 2 3 5 โอเคครับเสร็จแล้วครับภารกิจนะครับสำหรับ การฉีกขาให้ได้ภายใน7 วันนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยครับ ก็ ครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาสรุปผลกันนะครับว่า ใครเป็นอะไรยังไงแบบไหนได้อะไรยังไงบ้างนะครับอ๋อพรุ่งนี้ขอโทษครับพรุ่งนี้พาแม่ไปหาหมอเดี๋ยวยังไงก็ อาจจะเป็นมะรืนหรือถ้าว่าง นะครับ ไปหาหมอแล้วไม่นานก็อาจจะได้ทำนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมคุณหนึ่งไม่ทำภาพอย่างนั้นไม่ทำภาพอย่างนี้ให้มันมาดูให้มันสนุก นะครับมี2ปัจจัยครับ1นะครับความรู้ผมยังไม่ถึงครับผม ผมยังไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับสองนะครับตอนนี้สเปคนะครับสเปคโทรศัพท์ผมต่ำมากผมใช้โทรศัพท์พังๆอยู่นะครับใช้โทรศัพท์พังๆที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับที่เห็นท่านแวบๆเล็กๆน้อยๆนั้นมันเกิดจากสิ่งที่ผมทำขึ้นเองและก็ไปบวกกับโปรแกรม KineMaster นะครับที่มันพอทำได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ สิ่งที่ท่านอยากเห็น <laughs> ในวิดีโอที่ เหมือนอาชีพเขาแหละผมยังไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าในส่วนของความรู้นะครับผมก็ยังทำต่อไปผมจะให้ต่อไปนะครับ ให้ด้วยโทรศัพท์พังๆนี่แหละครับมาดูกันครับว่า ระหว่างนะครับ โทรศัพท์นะครับ จะพังก่อนผมผ่านกฎ นะครับหรือ ผมจะผ่านกฎ YouTube ก่อนแล้วมีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาทำเรื่องดีๆให้ท่าน ได้รับชมรับทราบกันต่อไปนะครับเรามาลองดูกันก็อยากจะขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านนะครับให้ช่วยเมตตานะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับที่ได้ มี ผมจะได้มีเครื่องมือใหม่ๆครับอุปกรณ์ใหม่ๆและความรู้ใหม่ๆมาถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับท่านทุกคนครับนะครับแล้วก็ ผมขอสัญญาว่านะครับ ถ้าท่านนะครับทำให้ผมได้ผ่านกฎนะครับของ YouTube ก่อนที่กฎใหม่จะเข้ามานะครับท่านจะได้ ยูทูบเบอร์ดีๆ1คนนะครับ ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ครับและก็ถ่ายทอดสิ่งดีๆครับ ผมขอสัญญาว่าผมนะครับจะนำแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆมาถ่ายทอดเท่านั้นสิ่งไม่ดีผมจะ ไม่นำมาถ่ายทอด ครับ ก็ คนดีๆคนนั้นยูทูบเบอร์ดีๆคนนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือของทุกท่านทุกคนกด subscribe นะครับแล้วก็ไลค์ให้ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องพีทด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาที่น้องพีทมีคลิปใหม่ๆมาลงนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย